แล้วนี่ต้น PK มาแล้วจังหวะนี้แล้วเตะทีนึงเอาว่ะ ระยะประชิดได้อย่างเงี้ยแล้วเขาสู้ดิโอ้โห เอาเหรอเพื่อนฮัลโหลเพื่อนเพื่อน เพื่อนแล้วไงต่อหลบฮะพยายามจะหลบเปเปอร์ฮะ มันโดนไหมล่ะฮัลโหลเพื่อน อันแน่ สเต็ปมันได้ว่ะแล้วนี่ครับพยายามจะ โอ้โหรุนแรงมาก
แหม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่พวกเรานะฮะอยู่ในเกม Hero of New World นะเรามาเล่นทางด้านของ Drunken Master นะฮะ นี่เราก็มาเจอกับทางด้าน Pepper ฮะเอาเด็กขึ้นไม่ได้อะจังหวะนี้ยังไง โอ้ย หนีไล่ฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบว่าพร้อมจะท้าชนทุกสถาบันนะ
โอ้โหแม่งเราพลาดนิดนึง
พอเติมเลือดเราโดนต้นโยนตาย
เขามีโยเขามีตันเขามีตันแต่ไม่ได้แดกหรอก
อ๋อ เอาฮะสำหรับ Drunken Master ปรับใหม่มาไง เจ็บอยู่เจ็บอยู่
โยตีนโยตีน
<laughs> อันนี้คือเราแบบแสดงความต้องการใช่ไหมโชว์ ยั่วมันเนี่ย
ใช่ <laughs> ย่อปันปันหน่อย
ปั่นหน่อยนะมันจะได้แบบพร้อมจะเข้าปะทะกับเราหน่อยนะ ประเทศชาติต้องการคนแบบนี้ฮะ นี่ครับวันนี้ก็เข้าไปเลยนี่ไงยังไงต่อแล้ว โอ้โหแล้วโดเมด้ามาฮะจังหวะนี้เตะทีนึงแล้วไงต่อรอไปฮะมันเรียบร้อยฮะเป็น first blood จากทางด้านของแอนโดเมด้านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็มาต่อแล้วดูดิพูดถึง skill แบบเขาเรียกนะมันปรับมาใหม่ใช่ไหมสำหรับ Drunken Master patch นี้ฮะ มา เดี๋ยวจะให้คุณต้นอธิบายครับว่ามันเปลี่ยนจากเดิมยังไงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ สำหรับ patch นี้ฮะ
ได้เลยเดี๋ยวเราสักครู่นะเดี๋ยวเราจะ รอก่อนรอก่อนตรงนี้ <laughs> อาจจะต้อง
เดี๋ยวตายนะ
ใช่ใช่
พวกเขามี combo ฮะ
เดี๋ยวถ้ากดไมค์ไปด้วยมันจะ เสียจังหวะไง
นี่ไงแล้วไงต่ออ่ะ เปเปอร์โดนไปตัวนึงแล้วว่ะมันต้องหลับจำเว้ยคนแบบเนี้ย <laughs> ที่อ่านมาโยนใส่เราใช่ไหม มาแล้วครับต้น
มันอาจบังอาจมากเฮ้ยข้างบนแม่งน่าโดนมาก
แล้วนี่ฮะ
แต่เราไม่ไปไงเราไม่มีรองเท้าฮะ
เอาแล้วเราทำอะไรได้บ้างกับตัวเนี้ยเราก็ยืนกันไปก่อนนะ
เอาฮะมา เริ่มตั้งแต่ ใช่แล้ว skill แรก patch เก่ามันจะเป็นนี่เว้ยมันจะ ต้องกินมีเติมขวดเติมอะไรเงี้ยแบบดื่มเหล้าใช่ไหมเพื่อให้เพิ่ม damage
ดื่มเหล้าใช่อันนี้
patch ใหม่นี้เล่นปรับมาเพื่อแบบว่าเอาใจ
เราดื่มข้างนอกเอาใช่ไหมดื่มข้างนอก
ขา HoN นะ ดื่มมาดื่มแล้วค่อยมาเล่นนะ
<laughs>
ตัดปัญหา
อาศัยเมาก่อนนะ
แม่
นี่ครับแล้วโยกไปเลยเตะไปทีนึงฮะแล้วตัวปลอมเฮียเอาตัวจริง body block ครับแล้วนี่ครับ swap ไปทีนึงไงต่อโอ้โหหลบได้ด้วยว่ะจังหวะนี้โยนกลับฮะคุณผู้ชม อุ้ย ยังไงครับพยายามจะโยกหลอกแบบดิจิตอลแล้วเจอฮะจังหวะนี้เตะกลับมาแล้วตัวปลอมไล่ตีดิ โอ้โหดูดิ <laughs> ไม่ได้ว่ะ
ไม่ทันจริงว่ะแม่งต้นไม้มันเยอะเหลือเกิน
แต่เราพยายามมาแบบถ้าเราตัวจริงวิ่งตามมันก็เราจะเป็นคนตายเองมากกว่านะ เอาฮะ สังเกตเห็นว่าคุณต้นอัพมาเป็น skill 2นำเลยนะ มันดียังไงวะเพื่อน skill 2เนี่ยไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อย
ได้เลยฮะเดี๋ยวสักครู่นะ เอาฮะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ skill แรกเลยนะอันนี้ก็เป็น skill ที่เราใช้ฮะกระโดด เตะก้านคอเด้งมันกลับมานะ
เลือกสามารถเลือกเลี้ยเรียกสามารถเลือกทิศทางได้จนกว่าเราจะหมุนรอบตัวเขาเสร็จอ่ะใช่ไหมเป็นเวลาตามที่ skill มันหมดอ่ะ จะอธิบายยังไงวะ
อันนี้ ให้กูอธิบายไหมเนี่ยมึงก็
กลัวกูพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวกูเองโอ้โหโดนจนได้ฮะ เอาฮะ skill หนึ่งนี่ก็จะเป็น skill ที่ขึ้นไปกระโดดเตะฮะอีกฝั่งไว้ 1.5 วิคือเราสามารถกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เตะแบบติดออกไปได้เลยฮะ
อ่า
แล้วก็ damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจาก damage เราจริงๆเนี่ย คือ damage เราใช่ไหมบวกไปอีก60หน่วย แล้วเมื่อเตะออกไปก็จะ slow อีกฝั่งหนึ่งด้วยแล้วก็ เตะออกไปแรงประมาณ400ฮะโอ้โหแม่ง
โอ้โห
ทีมกูพูดแบบว่ากูงงมากกับฟังสองทางไง
อ๋อเอางี้ปิดคนในทีมป่ะเราคุยกันแค่สองคนพอให้รู้แล้วให้รู้ไป
เหมือนแบบเขา คิดอยู่
ว่าเราแม่งไม่ต้องมีใครครบแล้ว
เอาไปปิดแม่งเลยแล้วกันอ่ะ เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยฮะทีนี้ก็บวกบวกบวกกันดิ <laughs> แล้วนี่ฮะ เต่ายังได้ฮะจังหวะนี้ฮะแล้วต้นมาแล้วฮะ โอ้โหมันช่างเถื่อนเหลือเกิน เอาไงดีฮะตอนต้นพยายามจะวิ่งมาฮะแต่
เราก็อัพเป็น skill 2นำนะเนื่องจากเวลา กระโดดแล้วมันจะ เพิ่ม damage โอ้ย
และอีกอย่างหนึ่ง skill 2ครับสามารถใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน cooldown เร็วมันสามารถกระทืบแล้วมันทำให้หน่วงด้วย
โอ้โหไม่ได้เว้ย ถอยดีกว่า
นี่ครับแล้วเขาโยนมาจังหวะนี้อูกี้ฮะ โอ้โห โหแล้วมันของจริงมากอ่ะนี่ป้อมกูเนี่ยโอ้ย นี่จะ swap ฮะเพื่อเพิ่มเกราะให้กับตัวเองไงต่อแล้วนี่ไง
โอ้โหเกือบตายฮะ
ถือว่ามาช่วยได้ทันว่ะเกือบนะ
เทคนิคของมันจะเป็น combo มันจะเป็นประมาณใช้ skill 2ก่อนแล้วค่อย1เพื่อเพิ่ม damage ฮะ
อ่า
skill 2นี่ก็จะเป็นกระโดด เนี่ยเล็งเป้าหมายฮะกระโดดออกไปข้างหน้าก็ทำให้เราเนี่ย ได้รับ damage เพิ่มขึ้น100โดน damage อีกฝั่งจะโดน damage 160ใช่ไหมแล้วก็ damage เราจะเพิ่มอีก60หน่วยแล้วก็ความเร็วจนพลังโจมตี วิ่งเร็วขึ้น60แล้วก็โจมตีเพิ่มขึ้น80ฮะเป็นเวลา4วินาทีด้วยกัน
เนี่ย เตะเข้าป้อมทีนึงแล้วเราสามารถ skill 2ย้ำไปแบบนี้ฮะคือเราจะโหดขึ้นนี่ครับเรามาเป็นนี่ไงโอ้โหสเกล
ศัตรูหายไป
อือหือ
มาว่ะ แต่ซูมไม่ได้ไงเรามี ulti ไงแต่ไม่ทันโอ้โห
ไม่ทันฮะหมด ulti หมดก่อน
<laughs> โอ้โหแต่พูดถึงสามารถกด ulti ได้นี่มัน
ศัตรูหายไป
ทำให้เราโหดขึ้นนะใช่ไหมเหมือนเรามีนูวะประมาณนั้น
ใช่เหมือนมีนูโซนติดตัวฮะก็
ที่ปลดไม่ได้ด้วย
เพิ่มขึ้นตามเลเวลฮะ5 6 7ตามนี้เลยฮะ
นะ
เอาอีกแล้วบวกกันกระหน่ำ
เอาฮะบวกกันรัวจริงๆนะเกมนี้ต้นมาแล้วจังหวะนี้แล้วต้นมาแล้ว
เราจะไป
โอ้โหสเต็งเยอะแยะหมดแล้วไงต่อต้นเลือกที่เอาตัวนี้ก่อนฮะแล้วนี่ไงกระตุกไปทีนึงละหมายถึงคอมกระตุกก็ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยมันเถื่อนจังวะ นี่ครับพยายามตีฮะเรามาเยอะกว่าว่ะ นี่ไงแล้วฝนตกว่ะจังหวะนี้แล้วต้นตีทีนึง แล้วเขาเยอะไปหมดฮะแล้วนี่ครับพยายามจะไล่ไปดิแล้วขอต่อเนื่องในจังหวะนี้แล้วนี่ไงแล้วจะวาร์ปกลับมาแล้วยังไงต่อนี่ไง โอ้โห เรียกได้ว่าแบบว่าการออนนี่มั่วตัวหมดฮะ
คือแบบเหมือนจะ มึนๆกันนิดนึงนะ
<laughs>
ใช่
มาฮะ มาเป็นรองเท้า โค้ชมาเชอร์นะฮะ
เอาฮะส่วน skill 3นี่เรายังไม่ up ขึ้นมาเพราะว่า patch นี้ก็คือมันจะ ปรับเป็น โอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือจะทำให้เราตีแล้วติดคีครับผม 40% เนี่ยโอกาสติดคี 1.5 เท่าคูณ 1.5 เท่าฮะ เอาอีกแล้วบอย โอ้ทีเกินบางที
มาฮะ แล้วเนี่ยฮุกแบบดิจิตอลโอ้โหโดนนะครับคุณผู้ชมแล้วนี่ก็ขึ้นมาปักวอร์ดทีนึงนะอย่างนี้ก็หลับเด็
I like
ที่สำคัญเลยสำหรับ skill Drunken Master ครับเป็นกายภาพทั้งหมดถูกไหม
ใช่ก็คือมันสามารถเตะทะลุชุบเฮดเตะแบบพวก
Predator กดเขียวไอ้ก
ตัวแข็งแข็งแข็งเนี่ยใช่
ดแข็งอยู่อย่างเงี้ยนะ มาฮะ
ระวัง
รู้สึกว่าตอนนี้ครับเกมผ่านมาประมาณ8นาทีนะฮะผมยังไม่ได้รู้ถึงฮีโร่แล้วแต่ตอนนี้เขาบวกอีกแล้วแล้วต้นมาแล้วจังหวะนี้แล้ว ulti ไปเด้แล้วนี่ครับเรียกครับนี่ไง ได้ว่ะมันได้ว่ะ
โอ้ยังทันนะ แหมเลือดเขาแบบว่าน่ารักมาก
กรุบกรอบมากครับคุณผู้ชม
เนี่ยฮะเวลาเรากระโดด skill 2ใช่ไหม damage เราจะแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากฮะ ไว้สำหรับไล่ฆ่าแล้วก็
ไล่หนี
gank ดีมากอันนี้
หนีก็ได้นะ
ไล่หนีใช่ <laughs> ไล่หนีนี่แปลกๆอะ
เขาไล่ไงกูหนี <laughs> เขาไล่ไงกูหนี
มาเป็น item นี้ก่อนเลยโลบ็อกครับผม สำหรับการยืนชนนาน
แต่หลักๆเลยก็คือต้องเข้าเอาตัวเข้าปะทะจริงๆนะเป็นตัวที่ต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อได้สิ่งที่ต้องการมา <laughs> พูดเหมือนอาชีพแปลกๆวะ มันเหมือนไม่ใช่ฮีโร่นะ
คล้ายๆแบบว่าที่มึงไปเที่ยวบ่อยๆป่ะวะไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อกูไปไอเนี่ยนะที่กูไปดีเมอร์นะดีเมอร์ใช่ไหมดีเมอร์
อืม
<laughs> ไอ้ต้น
สนุกสนานเลยเสียวกันทั้งคืนนะ
<laughs> มันจุดหมายปลายทางมันเหมือนกันไง
อืมเพื่อความเสียวใช่ไหม
<laughs> กูไม่คุยกับมึงแล้วไอ้ชิบหาย เดี๋ยวเขาจะมองกูเป็นคนไม่ดี อ๋อเดี๋ยว
ไม่เหลือแล้ว
ระหว่างนี้มาดูฮีโร่ทั้งสองทีมดีกว่าก่อนที่เราจะนอกเรื่องมากกว่านี้ฮะคุณผู้ชม นี่ครับก็ทีมคุณต้นนะครับก็ มีเป็นทางด้านของเต่าฮะที่นี่เชลเซิร์ฟมาแล้วจังหวะนี้ใบไปทีนึง แล้วต้นพยายามจะ skill 2เปล่าต้นเอาฮะไปแล้วฮะนี่ไงแล้วเขาเปิด skill วิ่งนะแล้วตีดิแล้วตีดิ คือ skill 2เรามันรีเร็วมากทำให้เราสามารถใช้แบบเกือบได้เกือบตลอดอะแล้ว mana ใช้แค่120เองเอ้ย60เอง
ใช่คือแบบก็วิ่งแบบทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยเว้ยแต่เมื่อกี้เรามีรูนวิ่งเร็วไงก็คือจะใช้ตอน
ใช่ อ๋อเข้าไปถึงจัง
จะบวกเท่านั้น
ระยะพอดี
ใช่
ครับเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ต่อนะฮะยังไม่จบเลยฮะ <laughs> ฮีโร่ ครับทีมคุณต้นครับก็มีคุณต้นเล่นเป็นทางด้านของ Drunken Master ครับแล้วก็มีแอนโดรเมดานะ
มาต่อกันที่ skill 3นะนี่ก็เป็น
มีเต่า
skill ติดตัวครับผม
เอา skill 3ต่อแล้วกันกูยังบอกคนในทีมไม่เสร็จเลย
อ่ะ skill 3 มานะ
<laughs> เอา skill 3ก่อน
โอเค ไอ skill 3 นะก็
ไอ้ต้นมึงจะบาดหมางกูใช่ไหม
กูไม่ได้ยินไม่รู้มึงพูดตอนไหน
โอเคต่อ
เอามา skill 3นะก็เวลากดมันจะเป็น skill ติดตัวใช่ไหมเวลาเราตีอ่ะจะมีโอกาส 40% ที่จะตีติด critical คูณ 1.5 เท่าครับผมแล้วเมื่อตีติด critical เสร็จใช่ป่ะมันจะ เพิ่มอัตราการหลบหลีกครับผม 40% อีกจำนวน 3 วินาทีหลังจากนั้น
โอ้นี่คือเหมือนมีวิงโบนะ
ก็เหมือนมีวิงโบติดตัวใช่ถ้าเราตีคีนะ
เขารู้สึกว่าเขาจะไปคิวกันว่ะในป่า หิมพานต์ทางซ้ายทางขวามือฮะนี่ครับเจอฮะแล้วนี่โอ้โห
เจอไหม
ชิบหายหมดศรัทธาลินคอนเบอร์โลได้กล่าวไว้กลับเถอะ <laughs> ครับแล้วต้น warp แล้วนี่ครับแล้วใส่ ulti ไปดิ จังหวะนี้ยังไงฮะดูเหมือนจะเจอเป็นนั่นกับเปเปิลฮะ
แหม่มันไม่ใจไว้เปอร์เซ็นต์มันไม่ไล่ต่อเว้ย
เฮ้ย มันเห็นเราไง โอ้โหแป๊บนึงจิตใจทำด้วยเลย <laughs> แค่นี้ก็เอานะคุณผู้ชมแล้วนี่ครับเต่าฮะไม่มีของนะคุณต้นก็พยายามจะนี่ตีอยู่ไล่เคาะแล้วกด ulti ไปดิตีเพิ่ม damage แล้วเต่าโดนไปทีนึงยังไงต่อไอ้นี่วิ่งหนีฮะอยู่ในน้ำเหรอเพื่อนฮัลโหลในน้ำเหรอเพื่อนกลับมานี่มาเพื่อนโอ้แล้วเหมือนโดน berserker ฮะไล่ burn อยู่ฮะ จังหวะนี้นี่ไง โอ้โหมัน swap กลับไปมันช่างพลิ้วไหวเหนือสายน้ำยังไงต่อเหนือสายน้ำเหรอเพื่อน ฮัลโหลนี่ครับรอเพื่อนฮะเตะเอาไปเลย โอ้โหมั่วตัวไปหมดจังหวะนี้โอ้ย นี่ไงเคาะไปดิ แล้วนี่ครับเขาเพิ่มเลือดแล้วฮะจังหวะนี้แล้วนี่ไง ของจริงมันต้องอย่างนี้ อ๋อครับต่อเนื่องฮะ เหมือนจะมั่วไปนิดนึงฮะ <laughs> เนื่องจากเราไม่ได้เมาแค่ในเกมใช่ไหม
เมาทั้งชีวิตจริงเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้น่าจะไปไล่สเกลแม่ง มาไล่ไปเฮ้ยแต่ถึงมั่วแค่ไหนออกผลออกมาดีก็โอเค
โอเคโอเคถือว่ามีข้อแก้ตัวที่ดีเพื่อน
ถึงกูถึงคติ ใช่กูถึงคตินี้ตั้งแต่ stream แล้ว
เอาฮะเราดูฮีโร่กันต่อนะครับ ก็ระหว่างนี้ฮะ ก็ไล่กันใหม่เลยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่คุณต้นครับเล่นเป็น Drunken Master ครับ มีแอนโดรเมดาฮะ แล้วก็เป็นเต่านะฮะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เดวเลอร์แล้วก็มีเป็นอะดรีนาลีนนะฮะ พูดถึงตัวแก๊งเราเยอะกว่าเขานะ ดูหลักๆแล้วฮะ นี่ครับแต่พูดถึง carry เขาดูน่ากลัวของเราเยอะฮะ นี่แล้วต้นมาแล้วจังหวะนี้ อือหือ สุดยอดนะ ไซก้อยลูกนี้ เหมื
สุดยอดนะ
อนบอลกำลังจะไหลเข้าแล้วมึงไปเขี่ยแบบว่าของกูอย่างเงี้ย
เอาหัวโมงเข้าอ่ะ
เอาฮะแต่เราก็เป็น carry ของทีมเราไงถูกป่ะเพราะว่าทีมเรามีเรากับแคเรามีเรากับ ก็เหมือนเราเป็น carry ตัวเดียวนะพูดถึง ถ้าแอนโดไม่ได้ทำแอนไม่ได้ทำไอ้เนี่ย
ใช่
carry นะ
มันต้องแบบว่าคอยแบกเกมเนี้ยมีอะดรีนาลีนก็คือ
อ่า มันเป็นตัวตัดตัวแทงมากกว่านะ
ก็นับเป็น carry ได้นะ
เอาฮะเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ของอีกทีมดีกว่าครับที่ต้องต่อกรกับเราฮะเกมนี้ฮะก็
นี่ยังไม่จบอีกเหรอฮีโร่เนี่ย
นำทีมโดยยังนี่ <laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งทักกูดิแหมนำทีมโดยลิฟไทนะเกมนี้นะฮะ แล้วก็มีเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ครับ carry ของเขาครับรวมถึงสเกลด้วยฮะและมีตัวเดินเกมอย่างเพเบิลครับรวมถึงอูกี้นะ โหแล้วแบบว่าดูฮีโร่เขาแบบเถื่อนนะ ดุดันเป็นพิเศษ ครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจุดจบเกมนี้จะเป็นอย่างไรฮะ เอาเด โอ้โหดูเหมือนเพื่อนตรงกลางโดนจับฮะอย่างนี้คุณต้นมาแล้วนี่ครับพยายามจะ skill 2ใส่ฮะแล้วต้นไม้เกิดพอดีเป็นโชคดีของแอนโดเมดาจังหวะนี้ตีไปดิแล้วโยนกลับมาฮะจังหวะนี้ โอ้โหเบอร์เซอร์เกอร์มาจังหวะนี้ทุบไปดิแล้วพยายามจะโอ้โหแล้วทุบเพื่อนแม่งเลยคุณผู้ชม <laughs> ยังไงฮะ skill 2ต่อเนื่องไว้นี่ไงไล่ไปดิ เอาฮะระยะประชิดจะอย่างเงี้ยแล้วเขาสู้ดิโอ้โห เอาเหรอเพื่อนฮัลโหลเพื่อนแล้วไงต่อหลบฮะพยายามจะหลบเปปเปอร์ฮะ มันโดนไหมล่ะฮัลโหลเพื่อน อันแน่ step มันได้ว่ะแล้วนี่ครับพยายามจะ โอ้โหรุนแรงมาก
แหม
step มันได้ว่ะเพื่อน
เกือบได้อันนาเว้ย
อ๋อช่วงนี้ก็ถูกนิดหน่อยฮะ รู้สึกว่าเซิร์ฟช่วงนี้จะกระตุกนะ
ใช่เป็นบ่อยฮะไม่ได้ช่วงนี้ฮะทุกช่วง
<laughs> เอาฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ครับเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้คือมีใครเป็นความหวังของอีกฝ่ายหน่อยฮะ
เหมือนตัวมันพูดอะไรก็ไม่รู้นะมึมมามุมมาอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ก็มีเป็นทางด้านของอุกี้กับสเกล
ผมน่าจะท่าทางน่าจะเมาจริงอะ
นี่ฮะ มีเป็นทางด้านของอุกี้กับสเกลครับตอนนี้ที่ดูเหมือนจะคิวได้เยอะๆเลยฮะของอีกฝ่ายนึงฮะ มาครับมาเป็นเกาะกระดูกเหรอเพื่อน
เอาแบบว่ายืนตีนานๆเลยดีกว่า
แล้วถ้ามุดแบบว่าให้คุณผู้ชมเขาอยากเอาไปลองเล่นอย่างเงี้ยเราสามารถแนะนำเขาได้ไหมว่าเราควรจะเป็นประมาณไหนดี item เกมนี้
เออทำเป็นเจาะเกาะก็โอเคนะแบบขึ้นเกาะ2,000มาใช่ไหมแล้วก็ทำขึ้นเป็นเจาะเกาะเป็นหน้ากากเปิดปิดก็โอเคอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเล่นเลยฮะ คือมันมีหลายสายบางคนก็อาจจะเอาเป็นหัวใจหรือว่าจะเป็นดาบไขว้ ก็ดีเหมือนกัน
แต่เราเลือกที่สายนี้เราคิดว่าเราแรงสุดแล้วใช่ปะมันลดเกาะด้วยถูกไหมมันลดเกาะกายภาพด้วย
ใช่ มันช่วยให้เรายืนได้นานขึ้นหน่อยอะเพราะอีกฝั่งแบบมีทั้งสเกลลิปไทใช่ไหม
ถึกฮะ มาฮะ
คือ patch ใหม่มาเล่นง่ายไม่มีอะไรเลยฮะตัวนี้คือเกิดง่ายเล่นง่ายแต่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันฮะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะทั้งที่
ใช่
skill มัน cooldown เร็วมาก gank ดีมาก
ใช่ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็เป็น Rampage มากกว่าที่คนเขาเล่นกันเยอะแล้วนี่ครับสเกลโดนเตะครับจังหวะนี้นี่ยังหัวทิ่มไปดิ นี่ฮะ
มันช่างเหมาะเจาะเหลือเกิน
คือรุนแรงมากอ่ะ หมายถึง skill แอนโดรเมดารุนแรงมาก
โอ้โหจังหวะที่สุดท้ายพอดีเลยนะ
<laughs> นี่ครับระหว่างนี้ฮะเราก็มาปิดปากเขาเลยนะ
เอาฮะจังหวะนี้เราก็วิ่งตามล่าหาลิปไท
นี่น่าจะรู้แล้ว เราจะหาปิดป่าเขานะถ้ามุติว่าเราได้แบบในป่าเขาเราจะสบายไง แล้วนี่ครับดูเหมือนเพื่อนไปบวกกันแล้วฮะแล้วนี่ไง
เฮ้ยแม่ง
โหเดวเลอร์ฮุกดิแม่นๆนึกว่าจะฮุกโค้งได้
เพื่อนเรา
<laughs> นี่ฮะระหว่างนี้ครับ ระหว่างรอเพื่อนเกิดนะเราก็แบบไปฟาร์มก่อนนะรอเพื่อนเกิดเพื่อจะพร้อมออีกครั้งนะ นี่ฮะ คือถ้ามุดแบบว่าตัวนี้มันเกิดง่ายแล้วตรงที่ว่ามันสามารถฟาร์มได้เร็วด้วยเนาะถูกปะ
ใช่คือแบบมันมี skill สองที่แบบว่าเคลียร์ creep ไวมากแล้วก็ใช้ mana ค่อนข้างน้อยเลย
5 60อ่ะถือว่าน้อยมากอ่ะ
คือต้นเกมนี่คือเรากระโดดลัด creep ง่ายเลยอะแบบ
ใช
ใช้สำหรับยืนกลางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกระโดดลัด
่
creep ได้เลยนะ
แล้วคือเพิ่มความพลิ้วให้กับเราด้วย
แล้วมันโดนลดด้วยเว้ย
ฮะ อ๋อโดนลด
ไอ้ skill เนี่ยมันโดนลดด้วย
แต่เท่าไหร่ ลดเยอะไหม
โดไม่ใช่โดนลดลดลดเนี่ยลดเนี่ย
<laughs> อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่
อ๋อ วันนั้นกูไปซื้อทีวีมาเหมือนกันรถ แม่งอะไรวะ
ลดราคาวะ
50 นิ้ว50 นิ้ว18,000มั้งกูก็ไปซื้อเลยรถละรถ
อ่า
ไอ้เชี่ยแม่งให้กูมา25 นิ้วกว่า18,000เท่าเดิมแม่งรถคนละอย่างไง
นั่นมันลดขนาดแล้วชิบหาย
อ๋อ เชี่ยเอ้ยแม่งรถแม่งหลอกกูกูเลยไม่อยากจะยุ่งกับของรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้กูแค้น <laughs> เอาฮะ
กูก็มีปัญหาเหมือนกันแบบเรื่องรถอะขนาดเหมือนกันโอ้โหนี่ปัญหาเลยเป็นมานานละลดไม่ได้สักทีหมอบอกช่วยไม่ได้จริง
เฮ้ย เฮ้ยหมายถึงนิ้วในไตมึงใช่ไหมเพื่อน
ๆอ่ะ <laughs>
เอาฮะดูเหมือนจะวงแตกเขาจังหวะนี้ฮะแล้วต้นโดนโอ้โหดึงไปทีนึงก็ตีแรงมากเป็นทางด้านเปเปอร์ฮะโดนไปจังหวะนี้แล้วนี่ไง ต่อเนื่องเนี่ย มันหาไม่เจอครับคุณผู้ชมเราต้อง PK ของเพื่อนจังหวะเนี้ย นี่ฮะขอตัวหนึ่งได้ไหมล่ะเพื่อน
ขอสัมผัสสักทีได้ไหมจ๊ะ
<laughs> นี่ฮะแล้วเคาะติทีนึงแล้วโอ้โห นี่ไง เอาดิแล้วสเกลต่อเนื่องอยู่ไหนฮะคุณผู้ชม เราต้อง PK ของเพื่อนจริงๆ
โอ้โหมันมองไม่เห็นสเกลเว้ย
เฮ้ยนี่ไง แล้วนี่ฮะ มันบอกแล้วว่าต้อง PK เท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาฮะ
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
มันต้อง PK นะเจอเกมเนี้ย
ใช่
ถ้างั้นมันจะเดินตามก็ไม่ทันพอดี
จริงๆอ่ะที่จะไม่ออก PK มาเพราะว่าเราเจอตัวเป็นตัวแท้งพวก Berserker ก็ไม่คิดว่าเขาจะวิ่งหนีเราแบบนี้คือมันต้องวิ่งใส่เราดิใช่ไหมล่ะตามปกติอ่ะ
อ๋อ <laughs>
Berserker Riptide Scout อุกกี้ใช่ไหมมันต้องวิ่งใส่เราดิ
เออเดี๋ยวกูออกโคเด็กแม่งเลยนะตีไกลแม่งเลยวิ่งหนีดีนักนะ
อันนี้คือมันวิ่งหนีไง
<laughs> มาฮะดูเหมือนเพื่อนไปบวกเขาจังหวะนี้แล้วนี่ต้นตีอยู่นี่ไง โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้เกมเริ่มต่างนะ เอางี้ก่อนระหว่างนี้เราไปตีคองหน่อยเงาเงาคนเดียวฮะ เงาเงา มาแล้วมาเป็นถุงฮะจังหวะนี้แล้วต้น PK มาแล้วนี่ไง แล้วไงต่อนี่ไงเคาะทีนึง วนนานๆนะวนนาน
ไม่อิ่มเว้ย
ๆยัง
Your shadow stalks you.
มา
เอาของมันก็ได้วะ
เอาคองก่อนเอาคองก่อนดีกว่ารับประกันชีวิตหน่อย พูดถึงแล้วแต่ต้นเกมเราจะไปขึ้นบ้านมันก็ขึ้นยากใช่ไหมล่ะเพราะว่า คือจะให้ขึ้นอ่ะมันขึ้นได้แต่ว่ามันน่าจะยากเพราะอีกทีมเขาเลเวลน้อยไงใช่ไหมเขาอาจจะเกิดเร็วหน่อยเนาะ
ใช่เกิดไวก็คือต้องได้หมดอ่ะถึงจะแบบขึ้นง่ายๆหน่อย
ใช่ต้องได้หมดพร้อมกันด้วยนะเพราะ10 กว่าวิเขาก็เกิดแล้วอะ แล้วเราเลือกที่จะมาทำประกันชีวิตก่อนฮะ
เห็นว่าเรามี skill เพิ่มขึ้นเห็นว่าได้
อ๋อ
damage แล้วก็ได้หลบหลีก
นี่ฮะสำหรับการกินเหล้าของเราฮะใช่ไหม ทุกๆการติด critical ฮะ
ใช่
มาฮะยังไม่สุดไงยังไม่สุดไงต้องโดนต่อเนื่องอย่างเงี้ย แล้วนี่ต้น PK มาแล้วจังหวะนี้แล้วเตะทีนึง เอาว่ะ Immortal ว่ะจังหวะนี้ นี่ฮะขึ้นมาข้างบนฮะแสดงความหิวโหย อ้าว แป๊บ อันนี้คือจบแล้วเหรอ อ๋อแล้วต้นมาจังหวะนี้ฮะเข้าไปข้างในเลยฮะตีทีนึง
โอ้โหจบไวไป แม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เราทำ EP หน้าให้เขาถ้าเขาชอบเดี๋ยวเขาให้เขากดไลค์มาเลยฮะถ้ามุดเยอะๆเดี๋ยวเราจะทำ EP หน้ากันเนาะจะเห็นเกมตึงๆฮะ
เป็นแบบว่า ดันเก้นสายแปลกๆอะไรอย่างนี้มีแน่นอน
อันนี้เราทำแบบธรรมดากันแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าถูกใจลืมกดไลค์
เอาแบบว่าสอนเพราะว่าเราไม่เคยทำไง
ใช่ไม่เคยทำเราอยากจะมาแนะนำ skill การใช้ให้มันมากขึ้นกว่านี้นะสำหรับ ulti เราหรือว่าสำหรับทุกๆ skill เลยนะสำหรับตั้งแต่ปรับ patch ใหม่มาฮะ ฮะส่วนสกอร์ของตัวคุณต้นก็ kill ไปทั้งหมด15ตัวนะฮะ2ตัวล่าสุดนี่ไม่นับนะฮะก็เป็น17เอ้ย15ตัวตาย1 assist อีก12นะฮะส่วน GPM ก็ประมาณ720นะฮะก็ถ้าถูกใจลืมกดไลค์พวกเรานะฮะก็ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมหน้าจ้าสวัสดีครับ ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย